สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เกิดสุริยุปราคาใครได้ชมบ้าง แต่พี่ต้อยไม่ได้ชมนะ เพราะว่า เขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ห้ามชม <laughs> พี่ต้อยก็เลยไม่ได้ออกมาชม วันนี้เป็นวันที่กลางวันยาวที่สุดนะคะ กลางวันจะยาวมาก พระอาทิตย์ขึ้นตี 5กว่า นี่ค่ะ บ้านพี่ต้อยนี่6 โมงกว่าจะทุ่มละ จ้ามากดูพระอาทิตย์แจ่ม จ้าเลยค่ะนี่ค่ะ6 โมงกว่านะคะ พระอาทิตย์แรงดูบนเงาบ้านยังบังอยู่ สว่างมาก นี่ ดูต้นข้าวเสมอกันหมดเลย เพราะว่าตัดใบ นี่ค่ะ ต้นข้าวตัดใบ เสียงไก่ขันละ จริงๆมันจะมืดแล้วอะ ไก่ก็ต้องขันแล้วล่ะ <laughs> แต่วันนี้เป็นวันที่กลางวันยาว มันก็เลยยังสว่างมากนะคะ สว่างจริงๆเลย เนี่ยจะทุ่มแล้ว สว่างจ้า ถ้าพระอาทิตย์ไม่บังหลังคาบ้านนะ ก็เดินไม่ได้ร้อนมาก แต่พี่ต้อยเดินออกมาแล้วล่ะ นะคะ พาดูข้าว ข้าวโตขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกข้าวก็ไม่นานนะ 3 เดือน นิดๆ 3 เดือนอะก็ได้แล้วเกี่ยวแล้วนะคะ ได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวก็ไม่ต้องเก็บไว้ที่ยุ้ง <laughs> สมัยก่อนนี้ต้องเก็บที่ยุ้งก่อนถึงจะตวงขาย สมัยก่อนยุ้งข้าว เดี๋ยวนี้ยุ้งข้าวไม่มีกันแล้วนะคะบ้านนอก สมัยก่อนนะมียุ้งข้าว ไว้สำหรับเก็บข้าว พี่ต้อยเกิดทันมียุ้งข้าวนะแต่เดี๋ยวนี้ยุ้งข้าวแทบไม่มี ก็คือไปเกี่ยวได้ก็ใส่รถไทยแลนด์ รถอีแตน รถกระบะตามชาวนาเขาอะค่ะ ก็เอาไปขายเลย ที่โรงสีหรือท่าข้าวนะคะ ก็ไม่ต้องแต่เดี๋ยวนี้ข้าวยุ้งข้าวหายากแต่กลับบ้านก็ยังมีอยู่นะ บางบ้านก็ยังไม่รื้อนะคะ ยุ้งข้าวสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้เก็บแต่ข้าวนะ เก็บแบบอุปกรณ์การเกษตรหลายอย่างอะค่ะ ก็ไว้ในนั้นหมด ก็จะมีกุญแจปิดนะคะ ค่ะ ชาวนาสมัยก่อนทำนากันธรรมชาติอะค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ถามว่าจริงไหมจริงเลยค่ะ พี่ต้อยไปนาไปนอนนากับพ่อ น้ำในนาเนี่ยกินได้นะคะ กินได้ทุกแปลง แล้วก็เดินไปเนี่ยค่ะ แค่มีน้ำอยู่หน่อยเดียว ปลาเต็มแล้วมาแกงได้หม้อนึงเลยค่ะ ก็คือคำที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ บางที่อาจจะยังมีอยู่นะคะ แต่บางที่ไม่มีเพราะว่า บางที่ก็ กินน้ำในนาไม่ได้แล้ว มีสารเคมีนะคะ สมัยนี้ สมัยก่อนก็นาดำนะคะ นาดำนี่กอใหญ่มากนะคะ นาดำก็ขั้นตอนเยอะ ต้องพี่ต้อยก็ไม่เคยทำนะ แต่พ่อแม่ทำ ก็ต้องหว่านกล้า เอากล้าเนี่ย ถอนจากกล้าที่หว่านในบิ้งนา เอาไปดำกัน ดำนาก็ใช้ พี่ต้อยก็ไม่เคยดำอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่พ่อแม่เขาบอกว่าใช้นิ้วโป้งกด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  นะคะ ก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ โบราณคำโบราณเกษตรกรชาวนา หลังสู้ฟ้าก็ต้องก้มดำนานะคะ หน้าก็ต้องก้มลงดำนาก็หน้าสู้ดินนะ พี่ต้อยก็สงสัยอยู่นะ ทำไมดำนาถึงต้องถอยหลัง ก็ดำนาถอยหลังสิคะ เพราะว่าถ้าเดินหน้าเราก็เหยียบข้าวที่เราดำมานะ จริง ดำนาถอยหลัง นะแต่สมัยก่อนนี้ก็ มีความสุขมากนะคะ ชาวนาเขาก็ พ่อแม่ทำนานี่ พี่ต้อยก็มีความสุขมากนะ อยู่ ห้างนานี่ พ่อแม่ก็จะปลูกผักจอมปลวกอะค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ค่ะ ปลาเราก็มีกินนะคะ ผักเราก็ปลูกเองกินเองหมดทุกอย่าง ทำเอง จะซื้อแค่แต่เนื้อหมูอะค่ะ เนื้อหมู นะคะ พี่ต้อยจำได้ ปลาทูนี่ นานได้กินทีดีใจมากเลย เพราะอุตรดิตถ์บ้านเราสมัยก่อนมันอยู่ไกลทะเล นะคะ เราก็จะท่าน เสียงเขียดร้อง น้ำผึ้งมาเดินด้วย น้ำผึ้ง นี่ค่ะ ทุ่งนายามเย็น แต่วันนี้ไม่มีลม นี่ตัดใบข้าวไปแล้วนี่ค่ะ ตัดใบข้าวแล้ว ข้าวตัดใบ แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ต้องการ ชีวิตแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือ จริงๆแล้ว เราพี่ต้อยก็ดูตามใน เพจในอะไรที่มีไร่หนึ่งก็สามารถ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ สมัยก่อนนี้พ่อแม่ไม่ต้องซื้ออะไรจริงๆ เพราะว่าปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ หอมร่องหอมร่องกระเทียมเนี่ย ปลูกอย่างละร่องนะคะ พี่ต้อยก็รดน้ำกับน้องคนละร่องไปเลย ตักน้ำแม่น้ำน่านรดนะคะ หอมก็มีไว้กินทั้งปีร่องเดียว ร่องหนึ่งก็ยาวนะคะ ทำเป็นร่องยาว นะคะ เราก็ขุดเอาดินไปปลูก เอาใช้ควายที่เราเลี้ยงเอาขี้ควายไปใส่ นะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอก ก็รดน้ำเช้าเย็น หอมกระเทียม ถึงเวลาแห้งเราก็เก็บไว้กินทั้งปี ข้างๆร่องหอมเราก็ปลูกกะหล่ำปีคะน้าผักชี ก็ได้เก็บกินตลอดนะคะ ไร่นี่ก็ปลูก ไร่แตงไทยปลูกพริก เราก็ปลูกแตงไว้ข้างล่างนะคะ แตงกวาแตงไทยปลูกไว้ข้างล่าง เราก็เก็บกินได้นะ สมัยก่อนนี่ปลูกทุกอย่างที่กินที่เรากินจริงๆเลยนะคะ เนี่ยมีความสุขนะคะสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็มีความสุขแต่ว่า ยาก็เยอะนะคะ ก็ต้องระวัง พี่ต้อยก็พามาดูข้าวกข47นะคะ นี่ค่ะ เจริญเติบโตขึ้นเยอะเลย โตขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็ตัดใบข้าวนะคะเนี่ยค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนตัดใบข้าวนะคะ หนอนกอก็ ข้าวอุปสรรคก็คือหนอนกอก็มีนะคะ หนอนกอก็เยอะ ข้าวดิดข้าวเด้งนี่ก็ เยอะนะคะ อุ้ยตรงนี้เห็นพระอาทิตย์พอดีเนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ จื๊บสวยเลยค่ะ ซันเซ็ตนะคะ ดูผักเสี้ยนผีก็เยอะนะ กอใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ข้าวกอใหญ่ จะทุ่มแล้วค่ะ จะทุ่มแล้วยังสว่างจ้า ก็วันนี้กลางวันยาวที่สุดนะอย่างที่พี่ต้อยบอกต้นคลิปนะคะ เอ๊ะเอ๊ะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนั่งเหรอ น้ำผึ้งเดินทุ่งนาด้วยค่ะ พี่ต้อยก็พามาชมข้าวนะคะ ข้าวกข47ข้าวกขก็คือข้าว ถ้าเลขคี่ก็คือข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า ถ้าเราเจอข้าวที่ว่าเป็นตัวเลขคี่เราก็คือข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าที่เขากินกันนี่แหละค่ะ ถ้าข้าวเหนียวก็จะเป็นเลขคู่ แต่บ้านพี่ต้อย บ้านน้องชายพี่ต้อยที่อุตรดิตถ์ก็ปลูกข้าวหอมปทุม บางทีบ้านเดี๋ยวนี้ก็ปลูกข้าวเหนียว เพราะข้าวเหนียวราคาดีนะคะ ข้าวเหนียวนี่จะได้ราคาดี แพง เกวียนละ10,000กว่านะคะ เนี่ยจะมืดและไก่ขันกันใหญ่เลย <laughs> แต่วันนี้มันยังสว่างอยู่จะทุ่มแล้วค่ะ จะทุ่มแล้วยังพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน จ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีลมเลยค่ะวันนี้ ลมหายไปไหนหมด อ้าวมากค่ะ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ เขาบอกปีนี้ฝนจะล่านะคะ ก็คืออาจจะไปตกปลายๆสิ้นปี ก็ให้ระวังน้ำค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ เมาส์ <laughs> เรื่องชีวิตสมัยเด็กนะคะ ก็คือ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน อุ้ยพี่ต้อยเห็นลุงด้วยค่ะ นั่นค่ะ มีลุงกินน้ำเนี่ย มีลุงค่ะ พี่ต้อยเห็นลุง แสดงว่าฝนตกตรงอื่นนะคะ ลุงกินน้ำเนี่ย ลุงกินน้ำเกิดจากนี่ค่ะ ฝนหลังฝนตก แต่บ้านพี่ต้อยนี่ห้ามชี้นะ ถ้าลุงกินน้ำเดี๋ยวมือจะกุด ต้องเอามือไปเช็ดก้นเลย นี่ค่ะ ลุงกินน้ำสวยค่ะ มีหน่อยหนึ่ง เจอลุงกินน้ำพอดี บนยอดไม้อะค่ะ พี่ต้อยเห็นอยู่นะคะ ค่ะ โอเค พี่ต้อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนที่ทำช่องกำลังทำชั่วโมงอยู่ก็ผ่านเร็วๆนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้ยอดปังๆนะคะ สร้างรายได้เงิน YouTube การทำ YouTube ก็คือ YouTube ตั้งสีขาวนะคะ มันเป็นเงินในอากาศแต่ได้จริงนะคะ ค่ะ อยากยอดปังๆเหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพราะว่า YouTube เนี่ยเรา YouTube เขาต้องการให้เราทำ คลิปออกมาเพื่อให้คนมาดู เยอะๆ โดยที่เราไม่ต้อง โดยที่คือไม่แลกกันดู ก็คือทำยอดแห่คนต้องการมาดูจริงๆค่ะ ค่ะ แต่เราก็ไปดูกัน เราก็ให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะ เป็นการให้กำลังใจเพื่อนๆกัน ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ ยอดเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thank you for watching. See you. Bye พี่ต้อย bye bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ